นี่คือคดีอื้อฉาวที่สุดของวงการสีกากีคดีโกงสอบบรรจุข้าราชการตำรวจครั้งใหญ่ที่สุด ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยุคนั้น พลตำรวจเอก เพรียวพันธ์ ดามาพงษ์ ดำรงตำแหน่ง เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เกิดเรื่องอื้อฉาวที่สุดของวงการสีกากีหดเกิดจากการประกาศสอบคัดเลือกบุคคล เข้าเป็นตำรวจ หนึ่งหมื่น นายแต่คนสมัครสอบ สองเจ็ดศูนย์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  คนทั่วประเทศ เทียบแล้วคือ หนึ่งต่อสองศูนย์ การแข่งขันสูงนี้คือโอกาสของติวเตอร์ และกบการหลอกลวงเหยื่อว่าทำให้สอบติดได้แน่ๆแค่จ่ายครบ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็มีการจัดสอบเกิดขึ้นโดยมีสนามสอบกระจายอยู่ตามกองบัญชาการตำรวจภูธรต่างๆทั่วประเทศ ข่าวกรองได้ทราบถึงความเคลื่อนไหวของคนโกงที่จะติดสอบครั้งนี้ และในที่สุดก็ตรวจพบจริงๆที่ชลบุรีและนครราชสีมา จากการขยายผลพบผู้ทุจริต สองร้อยสิบเจ็ด ราย พบที่กองบัญชาตำรวจภูธรภาคสอง จำนวน เก้าสิบห้า คน พบที่กองบัญชาตำรวจภูธรภาคห้า จำนวน ห้า คน พบที่กองบัญชาตำรวจภูธรภาคสาม จำนวน เก้า คน พบที่กองบัญชาตำรวจภูธรภาคหก จำนวน หนึ่งร้อยแปด คน พบการซุกซ่อนเครื่องมือสื่อสารที่อวัยวะเพศและทวารหนัก อดีตรองผู้อำนวยการตำรวจแห่งชาติ ให้ข้อมูลว่าในการสอบสอบตำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการติดสัญญาณไว้ที่เป้ากางเกงสั่นกระจายไปทุกภาค พฤติกรรมคล้ายๆกันเหนือใต้กลางมีหมดตำรวจชลบุรีแจ้งที่ส่วนกลางว่าอาจมีการทุจริตสอบหลังจากค้นตัวพบอุปกรณ์ติดที่เป้ากางเกง การทุจริตครั้งนี้ใช้วิธีการส่งสัญญาณวิทยุทำลักษณะคล้ายเพจเจอร์ทำให้เกิดการสั่น ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่คุมสอบที่จังหวัดนครราชสีมาก็ได้แจ้งมาอย่างส่วนกลางว่าพบเครื่องเพจเจอร์ลักษณะเดียวกันอยู่กับตัวผู้สอบ อุปกรณ์ชิ้นนี้มีขนาดแค่หนึ่งนิ้วคูณสองนิ้วความหนาแค่หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคสามได้เข้าตรวจสอบกับผู้ที่เข้าสอบปรากฏว่าพบผู้เข้าสอบหลายสิบคนที่ใช้อุปกรณ์นี้ จากการขยายผลผู้เข้าสอบแจ้งว่าพวกตนเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษด้วยรถตู้สามคันและนัดหมายพบเจอกันที่โรงแรม หลังจากการตรวจค้นพบอุปกรณ์ชนิดนี้ เก้าสิบ ตัว ซึ่งใช้กับบุคคล เก้าสิบ คน มีค้นเพิ่มเติมพบเงินสดมัด รวมกันเป็นฟ่อนๆนับได้จำนวน สิบล้านเก้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทพบข้อมูลของผู้สอบทุกคนทั้งบัตรประจำตัวและรายชื่อครบถ้วน ขยายผลเพิ่มเติมบุกตรวจค้นบ้านของผู้กระทำการทุจริต พบเอกสารเพิ่มเติม เป็นสมุดเล่มๆที่ต้องการเฉลยข้อสอบในร้อยเตรียมสอบตำรวจ เตรียมสอบนักเรียนช่าง จากการตรวจสอบอุปกรณ์นี้ปรากฏว่ามีลักษณะคล้ายเพจเจอร์อาศัยการสั่นเช่นกดหนึ่งครั้งก็สั่นหนึ่งครั้งกดสองครั้งก็สั่นสอง ครั้ง ที่จังหวัดนครสวรรค์มีการพบหลักฐานที่ติดอยู่กับเสื้อของผู้เข้าสอบคนหนึ่งถอดทิ้งไว้ที่ห้องน้ำสองตัวเสื้อตัวนี้มีทั้งเสาอากาศติดมาด้วย นั่นหมายถึงว่าผู้เข้าสอบคนนี้เป็นตัวทำข้อสอบ และส่งสัญญาณไปให้อีกที่หนึ่งเพื่อกระจายสัญญาณไปให้ผู้สอบคนอื่นๆซึ่งการจะทำอย่างนี้ได้ต้องมีการซ้อมกันมาก่อนแล้ว จากการสอบสวนพบว่าจะมีการเริ่มปล่อยสัญญาณหลังจากสอบแล้วหนึ่งชั่วโมงครึ่งนั่นหมายถึงว่าเข้าสอบและทยอยจดกันจ้อสอบกันออกมาทีละ ห้าถึงสิบ ข้อเพื่อเอาทำเฉลย การผลิตอุปกรณ์ชนิดนี้ได้ต้องเป็นคนมีความรู้ความสามารถพอสมควร การสอบครั้งนี้จับกุมผู้ต้องหาได้ทันทีห้าคน ผู้ต้องหาในคดีนี้เป็นครูและสามีเธอเป็นตำรวจและยังมีนักการเมืองท้องถิ่นนครราชสีมาเป็นติวเตอร์ด้วย ตำรวจได้ประสานให้เนคเทคมาช่วยตรวจสอบอุปกรณ์ด้วย ความเสียหายในครั้งนี้ราวหนึ่งร้อยล้านบาทแต่จะเทียบไม่ได้กับการได้ตำรวจเลวเข้าไปในระบบซึ่งจะสูญเสียมากกว่า การทุจริตครั้งนี้ต้องมีการจ่ายมัดจำ หนึ่งถึงสองหมื่น บาท ถ้าได้จ่ายอีก สองถึงสี่แสน บาท ถ้าไม่ได้เสียเงินฟรี ปัจจุบันสำนักงานตำรวจยังคงมุ่งหน้าหามาตรการปราบปรามเรื่องนี้ต่อไป ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบโพยเฉลยข้อสอบสี่ชุดถูกนำออกมาแชร์สื่อออนไลน์ตรวจสอบพบว่าเป็นโพยเฉลยข้อสอบคัดเลือกเข้าตำรวจชั้นประทวนสายอำนวยการจริงจนนำมาสู่การสอบปากคำผู้ผ่านการคัดเลือกทำให้มีผู้สละสิทธิ์กว่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนสอบนานถึง สาม เดือนกองปราบลุยค้น ห้าสิบสาม จุดมีพยานหลักฐานเพียงพอพบตัวละครที่เกี่ยวข้องกระบวนการทุจริตการสอบทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงผู้ร่วมขบวนการระดับหัวหน้าสายเดินหาผู้สมัครสอบในหมู่บ้านแต่ละภาคทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้การันตีผลสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคิดค่าทุจริตในการสอบเข้าตำรวจตั้งแต่ สองถึงหกแสน บาท กองปราบขอหมายจับด่วน สิบแปด รายฐานเป็นอ้างยี่และร่วมกันเอาไปเสียทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งเอกสารใดของผู้อื่น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน เข้าจับกุมผู้ต้องหา สิบเจ็ด คน สองผู้ต้องหาที่จับกุมได้นายดาชัยว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐและนายอดิศักดิ์ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเคยถูกจับกุมเรื่องทุจริตการสอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ศาลยกฟ้อง ผู้ต้องหากล่าวว่าการันตีว่าลูกค้าสอบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าข้อสอบรายละ สองถึงหกแสน บาท ดาบตำรวจวชิรานุสรณ์ พงษ์พันธ์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเคยก่อการมาแล้วปี ห้าห้า ที่สนามสอบจังหวัดนครสวรรค์หลังจากพ้นโทษออกมาร่วมก่อเหตุซ้ำอีกครั้ง พลตำรวจเอก ดำรงศักดิ์กิติประภัสสั่งตั้งกรรมการสอบกองปราบปรามรวบรวมหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหา สิบแปด รายเปิดปฏิบัติการตามจับกลุ่มผู้ต้องหาพื้นที่ เก้า จังหวัดจับกลุ่มผู้ต้องหา สิบเจ็ด รายสั่งให้เร่งสอบสวนขยายผลไปยังหัวหน้าขบวนการที่เหนือไปจากผู้ต้องหากลุ่มนี้และให้บชภเก้าโอนคดีทุจริต ให้กองปราบปรามและสั่งปราบปรามแบบถอนรากถอนโคน ขอขอบคุณ YouTube The Standard และ YouTube Nation ที วี และเว็บไซต์ ไทยรัฐ